ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ก็จะเอาเรือชุดใหม่นะครับ มาให้ดูกันนะครับเป็นขั้นตอนการใส่กรงนะครับ ก็เป็นชุดใหม่เนาะมีออเดอร์เข้ามานะครับ ก็เป็นเรือ ห้าสิบห้า ฝีพายสองลำ แล้วก็ สี่สิบ ฝีพายหนึ่งลำนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการใส่กรงแล้วนะครับ นี่ครับ ก็มาให้ดูกันนะครับ อันนี้ใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่ สี่สิบ ฝีพายเนาะใส่เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ ส่วนลำนี้ก็ใส่เสร็จแล้วเหมือนกันครับ นี่ตัวสุดท้ายหนีบกิ๊บไว้ตอนหยอดกาวนะครับ หนีบกิ๊บไว้เพื่อให้กาวมันแห้ง โดยที่เราไม่ต้องไปกดไว้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้ใส่เสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ตัดหัวกรงออกนะครับ ส่วนลำนี้ก็ยังไม่ได้ใส่กรงแต่ว่าใส่กระดูกหมูไว้แล้วครับ ก็เหลือลำเดียวละใส่กรงนะครับ เดี๋ยวพอใส่เสร็จปุ๊บเราก็เอากระดาษทรายนะครับ มาขัดหน้ากรงนี่ครับ ขัด ขัดหน้ากรงอย่างนี้นะครับ ขัดให้เรียบให้สวยงามแล้วเดี๋ยวทำขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับนี่สุดท้ายก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามอยู่นะครับเผื่อใครอยากทำเนาะก็ได้เอาไปเป็นแนวทางนะครับ แนวทางในการทำนะครับ ศึกษากันไปนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่อยากทำแต่อยากมีก็สั่ง สั่งเข้ามาได้นะครับ สั่งมาที่ Facebook ช่างยอดมงกตนะครับเรือยาวจำลองพิจิตรสั่งมาได้ตลอดเลยครับ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ สั่งกันได้นะครับผม อันนี้ก็เป็น ห้าสิบห้า ฝีพายสองลำ สี่สิบ ฝีพายหนึ่งลำนะครับ ก็จะมีเรือ ห้าสิบห้า ฝีพายก็นี่เทพตะวันสิงห์แปดแปดนะครับนี่ลำนี้ ส่วนลำนี้ก็เจ้าแม่ตาปี ห้าสิบห้า ฝีพายครับ ส่วนลำนี้อีกลำนึงนี่เดี๋ยวขอดูชื่อก่อนจำไม่ได้ สี่สิบ ฝีพายอะไรแม่แก้วภูหลวงนะครับนี่เจ้าแม่เจ้าแม่แก้วภูหลวงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเอามาให้ดูกันนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องชลวันชาแนลนะครับก็เดี๋ยว เสร็จชุดนี้แล้วก็ยังมีออเดอร์อยู่อีกสามลำนะครับ ถ้าใครสนใจจะสั่งก็สั่งจองคิวเข้ามาได้เลยนะครับ ครับเดี๋ยวล็อกคิวไว้พอถึงคิวก็เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ ก็คุยรายละเอียดกันนะครับ นี่ครับเรือยาวจำลองนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ